หยาดกี้เจอนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พิงกี้สาวิกาเชเดตค่ะ
หยาดทิพย์ราชปานค่ะ อ่ะภูมิใจ
ในหน้าตาเหรอ
ภูมิใจอะไร
คิดไม่ออก
ภูมิใจทุกอย่างไม่ได้นะ
อ่ะอ่ะเฉพาะหน้าเหรอ
เออ เฉพาะหน้าอย่างเดียว
ฉันภูมิใจในจมูก
เพราะอะไรคะ
ถามถามเธอก่อน เธอ เธอตอบก่อน
อ๋อ ฉันภูมิใจในขนคิ้ว
ทำไมอ่ะ
คิ้วมันหนาไงชอบ
จริงเหรอแต่ว่าจมูกที่เราชอบเนี่ยเพราะว่าจมูกเนี้ยมันเป็นทรงที่แบบว่า
เก็บเงินไง คนที่จมูกงุ้มลงมาเป็นแบบคนเก็บเงินเก่ง
ภูมิใจคิ้วเพราะว่าไม่ต้องซื้อดินสอเขียนคิ้วค่ะ
เลิศ เออใช่ลืมคิ้วไป
นอน
ดูซีรีส์ดูแบบรันยาวอ่ะ ดูแบบดูแบบต้องดูอ่ะ
อย่าชอบ Notting Hill
โอ้ทำไมคิดไม่ออกเลยอ่ะ
จำได้ว่าที่เราไปด้วยกันอะ
โหใช่ฉันจำได้
ไปหาร้านหนังสือแล้วอะ
ใช่ทำไมคือคิดหนังไม่ได้เลย
ดิฉันชอบหนังเรื่องเป็นหนังอินเดีย ชื่อเรื่องว่าโอมชานติโอม เธอต้องไปดู เธอไม่เคยดูนะ โอมชันติโอมมันไม่เก่ามากแต่แบบเป็นหนังแบบพีคสุดของอินเดีย
เออ
โอมชันติโอม
ใส่ชุดเดรสแขนยาวลายดอก ไปเที่ยวผับอ่ะ
อ๋อของหยาใช่ปะเป็นคนที่แบบเวลาเสียบอะไรเสียบเสียบเสียบไม่ไม่ถูกอะเสียบปลั๊กไฟอะเข้าแล้วก็ปึ้งระเบิดเลยนะคะ ก็คือไอไอไดไดไดผมอะคือคือระเบิดตุ้มเลยค่ะพูดไม่คิดเลย
ระเบิดตุ้ม
เสริมหน้า
ดาดหรอ
อย่าชอบทำเลยเพราะว่าอยากแบบไม่ชอบอยู่แบบนอนเฉย
อ๋อเหรอเออชอบนอนอ่ะไม่เหมือนกัน
ซูชิ
อาหารญี่ปุ่น
เหมือนกัน
กินอาหารญี่ปุ่นได้ทุกวันอ่ะ
เออเหมือนกัน
อ่าเหมือนกันหนึ่ง
เป็นโจร
สายลับ
อุ้ยทำไมเหมือนกันน่ะ
เป็นไรอ่ะ
ๆเธออยาก
สายลับเดี๋ยวก่อนมันก้ำกึ่งนะสายลับกับโจรคือ
ที่ เออ
ไอเนี้ยเป็นสายลับ
อันเนี้ยโจร
เออเป็นโจรแบบเป็นโจรมาขโมยของเขานะ
เออแต่เนี้ยเป็นสายลับแบบเฮ้ยโจรอยู่ไหนวะเออ
เออ เออ อ่าอ่าไหนวิ่งหนีตำรวจดิ
เออ คนสมัยก่อนไงเวลาเล่นกัน ยุคแปดสิบ เก้าสิบนะคะเมนูไข่
มาม่า
อูเป็นเมเป็นเมนูที่แบบยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มากเพราะฉันทำกับข้าวไม่เป็น
แม่ ดิฉันก็ทำกับข้าวไม่เป็นแล้วก็มาม่ากับไข่
ไข่ ทะเล
ภูเขาเอออันนี้ฉันรู้ฉันตอบแทนหยาดได้
เออ
<laughs> ชอบความชื้นเป็นคนชอบความเย็นความชื้นหยาดชอบแบบ
เออ ชอบธรรมชาติตอนมันร้อนก็ไม่ออกไปหรอก
ตัวเหนียวว่ะ คมคม
ตี
โอ๊ยดีอันนี้คือมองมองคนละโซนเลย
ตาตีอันนี้ตาโต
เออ
อันนี้อันนี้ตาต้องโตโตเบิ่งนี่เลย อ่า
ถือกระเป๋าให้เปิดประตูรถให้
อันนี้ อุ้ย
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่เคยเจอ
ไม่เจอใช่ป่ะของกี้เหรอ
นานๆทีนานๆเจอที
เจอไหมเจอที่บ้านอ่ะเป็นอย่างงี้ป่ะ
อ๋อที่บ้านเอออย่าอย่าเพิ่งพูดถึงที่บ้าน
ชอบความน่ารักคือแบบอะไรติดหัว อืมเออ เหมือนแบบเขาดูแบบงอกงอกขึ้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบลูบหัวเบาๆ
ฮะ แมงมุม
แมลงสาบอุ้ย แมลงสาบนาคีนาคี
ไม่ได้เลยนะเห็นไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เหมือนกัน
เซอร์ไพรส์แล้วเอาแมลงสาบเดินเข้ามาแล้วแบบเซอร์ไพรส์แบบนี้เลยนะตบเลยนะตบเลยนะคนนั้นอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คือก่อนก่อนจะตบคือช็อกอยู่ในโรงพยาบาลก่อน
กี้อะแมงมุมที่บ้านคุยกันเลยนะอ้าวสวัสดีแมงมุมคือคุยกับแมงมุมได้
กี้เธอไปหาหมอครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
ฮะ ภาคเหนือสุดๆ
ไป ไปติดเกาะส่วนใหญ่อยากจะเอากี้ไปติดเกาะแบบเกาะที่แบบว่าไม่มีความสะดวกสบายใดๆทุกอย่างลำบากลำบ้น
โอ แล้วใส่บิกินี่
แม้ แม้แต่ตัวใหญ่ก็อาจจะอยู่ไม่ได้
กี้อยากให้หยาดไปอยู่บนแบบดอยอ่ะแล้วแบบหนาวหนาวอ่ะ
จัสมิน
จัสมิน
อยากจะเหมือนมู่หลานเหมือนไม่ได้หรอ
อยากเป็นมู่หลานเหมือนกันเนาะแต่แบบ
อยากเป็นมู่หลานนะ
ก็จัสมินมันรู้อยู่หรือจะเป็นอะไรนะอะไรมัวหน้า เออเอาเนี่ยจัสมินแหละ
เออจัสมินแหละ
ร้านอาหาร
สถานที่
เห็นปะ
เนี่ยสายกินไง
เวลานัดกันมาก่อนกินจบทีหลังอ่ะอันนี้มาทีหลังกินจบก่อน
ใช่ อันนี้คือแบบเรื่องกินคือเรื่องใหญ่คือมันต้องอร่อยอ่ะ ไปกินสถานที่ไม่เอาคือแบบ
ต้องอร่อยว่ะ
ส่วนหยาดนี่คือต้องกินสถานที่อืม
อยู่กันได้เนาะอาจจะทะเลาะกันอยู่นิดนึง
เออ
ก็แบบหยาดบอกว่ายังไงก็ได้ไปยังไงก็ได้แบบขอเลือกสถานที่นะกี้ก็แบบยังไงก็ได้อยากขอให้อาหารอร่อย <laughs> อ๋อ
ใช่ ต้องเจริญตาก่อน อืม
สามารถเอานิ้วก้อยมาพาดเกี่ยวกับอย่างนี้ได้เธอลองทำเอานิ้วนิ้วก้อยเอานิ้วก้อยเท้าเอานิ้วก้อยเท้า
ฮะอะไรนะ นิ้วก้อย
นี่ได้ได้สองข้างด้วยนะ
อุ้ย
ภูมิใจปะความสามารถพิเศษอะความลับ
อย่าชอบดมกลิ่นปากหมาดมซอกคอหมาดมกลิ่นพุงหมา
เออ
เวลาที่มันไม่อาบน้ำอ่ะ
ชอบอ่ะ
นานๆมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของมัน
คือแบบเวลาดมนะเราจะรู้ว่าอันเนี้ยมันคือหมาสุดที่รักของเราอะแล้วชอบดมดมดมแล้วก็ใส่อย่างเงี้ย
feel feel เหมือนสมมติมีแฟนแล้วแฟนปากเหม็นอะ
แล้วแฟนแบบหมักหมม
เธอ หมาฉันไม่ได้ปากเหม็น
ไม่แต่หมาเธอฉันดมแล้วปากเหม็นมากลูก
ไม่เขาจะมีกลิ่นของเขาอะกลิ่นแบบ
อ่ะแล้วสมมติแฟนปากเหม็นเงี้ยแล้วเธอแบบว่า ชอบจังเลยอืม ก็ไม่แน่
กี้
อย่าง
สามสิบปี
หุยยาวมากจะให้ย้อนกลับไป
สามสิบปีที่แล้ว
จ้ะ ก็คือเจอกันตั้งแต่แปดขวบเก้าขวบอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เฮ้ยเด็กกว่านั้น
สิบหกเจ็ดขวบ
ใช่
แต่กี้อะเข้าตอนเจ็ดคือตอนนั้นเจอกันช่องเจ็ดแล้วก็เล่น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 แล้วก็แบบ
กี้เล่นเป็นนางเอกตอนเด็กอยากเล่นเป็นตัวร้ายตอนเด็ก
เออ
บางเรื่องอยากก็เล่นเป็นอันนี้ตอนเด็กกี้ก็มาเล่นเป็นนี้ก็คือวนกันอยู่แค่เนี้ยแล้วคือตอนเด็กก็คือสถานที่ถ่ายจะได้ปะ
จำได้
โรงถ่าย
ใช่
วนกันอยู่อย่างเงี้ย
แล้วก็เคยเล่นเป็นฝาแฝดหนังหนังเยอร่มันเธอจำได้ปะฉันจำได้ใส่จุกอะเยอรมันหรือประเทศอะไรไม่
ใช เธอ หนังอิตาอิตาล
อิตาลีเหรอที่เป็นจุกเงี้ยใช่เป็นเด็กจุกอะ
ี ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่เป็นหนังอิตาลี
บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะสองคนนี้สนิทกันเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็กแต่อาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วหยาดกับกี้คือนิสัยโคตรต่างกันเลย
อืม ต่างกันมาก
ต่างกันมากพอมันมาอยู่ด้วยกันเอ้ยมันพอดีว่ะ
ใช่
แต่ความคิดทุกอย่างก็คือคนละเรื่องนะ
คนละเรื่องเลยแล้วก็
ไม่เคยคิดอะไรเหมือนกันเลย
เดี๋ยว อี พี ศูนย์นะคะคงไม่มีอะไรมากนอกจากเป็นการ
อืม
presenting ความเป็นพิงกี้หยาดนะคะใครที่อยากให้เราสองคนเห็นอะไรอยากให้เราทำอะไรบอกในคอมเมนต์ให้หน่อยละกันนะคะอาฝากด้วยนะคะสำหรับ
บอกเรามาหน่อย โอ้
อี พี ศูนย์นะคะเดี๋ยว อี พี ต่อไปเป็นยังไงก็ไปติดตามกันอย่าลืมนะคะกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยกระดิ่งอยู่ไหนอะ
ข้างล่าง
อ๋อเหรอตรงนี้ โอเคค่ะฝากกันด้วยนะคะสำหรับพิงกี้หยาดไปติดตามกันใน
โอเคค่ะ
อี พี ต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ